โอ้กำมาใหญ่โหดแม่มาใส่เลยครับ ใส่ใส่ใส่ขวายัดมาเลย มือเทียมฮะ อาจารย์เอ ถึงขัง แกมันขี่เองครับ ทีมงานชายอิสระ Channel ครับ เจเจ ห้าศูนย์ห้าห้า อี สองเพาสามสูบ เอ ซี ที ไวยชัยแท็กเตอร์ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ทีมงานชายอิสระ Channel ครับ คลิปนี้อยู่กับเดก้าสองเจ็ดศูนย์ครับ เทียบไอ้สดครับ ร่างสีเต็มนะครับบริษัททำแต่แรก ตัดมัดคือเก่าครับ โยกก่อนโยกก่อนหาลอง เรียมบังไล่นะ จาน ตัวเก่งเข้าครับ โอ้ยลำใหญ่
อ้อยแปลงนี่ฮะน่ะ
โอ้ยนะครับ
จนลืมข้าว
หอยต่อเจ็ดต่อแปดหน่อย
จนมันตายแล้ววะพุ่นน่ะจนมันอันนี้เนาะเป็นเป็นโรคหลาย
ต่อเจ็ดต่อแปด จะพูดทั้งต่อสองยังว่านั่นแหละ
บ่โอ้
ต่อสอง
อยู่นี่เจ็ดอยู่ไม่ของนักเพลงนั่นสิบสามสิบสี่ปีจนว่าคู่เพจนว่านี้เนาะ
โอ้ ต่อเจ็ดนะครับอ้อย
นักเพลง
ในการอยู่
เออเดี๋ยวเขาก็ออกมาตัดข้างหน้าแปลงนั้นเลย เดี๋ยวเขาก็ออกมาตัดข้างหน้าไปบอกเขาใหม่เขา
ไม่ต่อเจ็ดต่อแปด มันงามครับดินมันงาม
เขาตัดข้างในที่เอาไร่
นั่นก็ใส่น้ำใส่ปุ๋ยเอาคั่วเอาครับ
ออก
ปลูกเจ็ดปีแล้วนี่ว่าต่อเจ็ด
ต้องตัดตั้งแต่จากที่นอก
นี่ครับ
มานี่
ดูบัวขาวของผมคลิปนี่ ตกเก่งของเรา อ่ามาครับผมเต็มกำ โอ้ อ้อยต่อเจ็ดต่อแปด บางทีก็ยวบเหมือนกันครับ แม่สายแม่ขวาใส่กลาง โอ้เร็วดีครับ อ้อยต่อเจ็ด ปลูกจนลืมหมดแล้วครับ กับรุดเศร้าสอง เศร้าสามเนี่ยครับใส่ ดูดเลยครับ เออ นิ่มนิ่มนิ่มไม่ต้องเร่งเครื่อง โอ้ปากคืบง่ายอยู่ครับ การอวยครับใส่เลยหัวหางสากออกไป นั่นกึบ นั่นกึบ โอ้ทุบไปอีกที ทุบไปอีกทีครับ งัดไปเลยฟังผม รูปตัวเป็นงัดเขา อ่ะเกียร์ใส่ข้างซ้ายครับ คล่องแคล่ว ข้างขวาลิ้นคอนโทรล ข้างซ้ายใส่เกียร์มึงไล่พร้อม อ่ะไปหนาเป็น ตำหน่อยใช่เลย อ่ะจัดไปที จะเป็นก้อนไว้แล้วก็มาใส่ฟังพี่ใส่กลาง ย้อนซ้ายย้อนขวาครับแล้วก็ใส่กลาง คนตัดคนจัดคนเขียบนี่ สีไม่ค่อยได้ หอบเลยครับสีไม่ค่อยได้แบกออกเลย ขีบจัดให้ แต่งกันเด็กจักหน่อยในการ ฝีมือครับขีบมาหลายปีสิบเก้าปีแล้วครับสิบกว่าปีแล้ว มาคีบเอา ตั้งแต่ฟอร์ดจนจอนเดีย เจ้าเก่าเจ้าเดิม ออกมาเมื่อเช้านี้ครับสองมือสามมือครับ มิดผล มิดผลบัวขาว รถหลายครับ แต่ว่ามีคิวลงนี่เรียบร้อยครับ โอ้รุนแรง ใส่ ใส่หัวเก่งเลย แม่หัวแม่ใส่ใส่กลาง ไม่ต้อง แบกเลยคนย่อไม่ต้องคนเทียบเนี่ยไม่ต้องด้านยากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดติดตามให้นะเป็นกำลังใจคลิปต่อไปครับ อยู่กับไร่น้องมิ่งขวัญพูนทรัพย์ครับ ปีนี้สามพันสี่พันก็ น่าจะได้อยู่ครับ สามพันตันครับคร่าวๆ ออกงานแกจะปิดโรงงานหมดแล้วครับ ตัวตัดน้ำ ตะลี่ลากแน่ สิบล้อแน่ เวียนไปครับ ประท่านประท่านครับ